สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ยอดนิยมจากค่าย Toyota อย่าง Toyota Yaris รุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับโฉมให้มีความสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหารถขนาดกระทัดรัด ขับง่ายและประหยัดน้ำมันบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Yaris โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ต พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและลู่ลม ส่งผลต่อประสิทธิภาพการขับขี่และการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสารของ Yaris ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและสะดวกสบาย เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีพร้อมวัสดุภายในที่ดูหรูหรากว่ารุ่นก่อน แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ยังคงมีพื้นที่ให้ผู้โดยสารนั่งได้อย่างไม่อึดอัด พร้อมหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Yaris มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual วี วี ที ไอ อี ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าสิบสอง แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดี การขับขี่ในเมืองทำได้อย่างคล่องตัว และยังประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถในกลุ่มนี้ ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Yaris ก็จัดเต็มไม่แพ้รุ่นอื่นมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี และถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งที่ให้ความมั่นใจในทุกเส้นทางนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบเตือนเมื่อเสี่ยงชนด้านหน้า ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ จุดเด่นที่ทำให้ Toyota Yaris น่าสนใจกว่าคู่แข่งคือเรื่องของความประหยัดน้ำมัน ความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงนอกจากนี้ยังมีดีไซน์ที่ทันสมัย และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ใส่มาให้แบบครบถ้วน ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Yaris รุ่นใหม่เริ่มต้นประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่าย และคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีหรือความปลอดภัย สรุปแล้ว Toyota Yaris เป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความคล่องตัว ความประหยัดและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง หากคุณกำลังมองหารถที่ดูดีขับง่าย และไม่จุกจิก Yaris คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ